Icecream เขายังเป็นน้ำอยู่เลยเนี่ย สามีไม่ happy นะคะ เดี๋ยวจะ Wow, many of them, my love. This is peanut ถั่วนะคะถั่วคั่ว อันนี้ popcorn นะคะคาราเมล
ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube สุภูสุขคนสบายดีกันเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าค่ะ ในคลิปนี้เป็นวันที่ 27 มิถุนายน 2020 นะคะณตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วค่ะตอนนี้ แล้วก็ฝนตกนะคะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าวันนี้จะมี bad storm นะคะ ก็คือพายุ ตอนนี้เกดก็จะพาเพื่อนๆไปชมที่Millville ซึ่งเขามีขาย popcorn นะคะ <laughs> ไปชมบรรยากาศว่าเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วปกตินี่เขาจะมีงาน Carnival นะคะ ทุกทุกปีนะคะ ซึ่งจะเป็นในเดือนมิถุนายนช่วงปลายเดือนนะคะ ก็ซึ่งเป็นตอนนี้แหละนะคะ แต่ว่าปีนี้นี่เขาไม่ได้จัดเนื่องด้วยเหตุการณ์ โควิด -19 นะคะเขาก็เลยไม่ได้จัด แต่เขาก็จะมีขาย popcorn นะคะ แต่ว่าเราอาจจะ drive thru นะคะ ก็คือขับรถแล้วก็รับเอาของนะคะ คือเขาไม่เปิดให้เราลงไปเดินเหมือนกับทุกๆปีนะคะ โอเคค่ะ เกดจะพาไปชมค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ตามข้างทางเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีสายไฟฟ้ามีเสาไฟฟ้านะคะ เสาไฟฟ้าที่นี่ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นไม้นะคะ ในอเมริกายังคงใช้เสาไฟฟ้าที่เป็นไม้อยู่ ทั่วอเมริกาเลยก็ประมาณ 120 ล้านต้นนะคะ ซึ่งไม้ที่เขานำมาทำเป็นเสาไฟฟ้านี่ก็มีหลายประเภทด้วยกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกไม้สนนะคะ แล้วก็อายุของไม้อายุของต้นไม้ที่เขาเอามาทำเป็นเสานี่ จะอยู่ที่ประมาณ 20-25 ปี แล้วก็อายุการใช้งานของเสาไฟฟ้าแต่ละต้นนี้อยู่ที่ประมาณ 30-40 ปีเขาถึงจะเปลี่ยนนะคะ กว่าจะมาเป็นเสาไฟฟ้าก็ต้องผ่านขบวนการหลายขั้นตอนเลยทีเดียว ตั้งแต่การเลือกต้นไม้ ความสูงของต้นไม้ โดยเฉลี่ยแล้วความสูงของเสาไฟฟ้าแต่ละต้นนี่จะอยู่ประมาณ 40 ฟุตนะคะ ส่วนเสาไฟฟ้าเก่าที่ถูกถอนทิ้งออกไป โดยทั่วไปแล้วเขาจะนำไปทำลายด้วยวิธีการฝังดินกลบทิ้งไปเลย และอาจจะมีบางส่วนที่เขานำไปรีไซเคิลทำอย่างอื่นนะคะ เพราะว่าในตัวของเสาไฟฟ้านี่มีสารเคมีหลายประเภทที่ช่วยรักษาเนื้อไม้ให้อยู่ได้นานที่สุดไม่ให้ถูกทำลายจากสภาพอากาศ หรือแมลงหรือว่า เชื้อราต่างๆ พวกนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ทางด้านซ้ายมือที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือสวนสาธารณะประจำเมือง Millville ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้จัดงาน Millville Carnival เป็นประจำทุกๆปี แต่ว่าปีนี้เขายกเลิกไปนะคะ ส่วนทางด้านขวามือนี่เป็นโรงเรียน high school ซึ่งโรงเรียน Millville High School นี่สอนตั้งแต่มัธยมต้นถึงมัธยมปลายนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะคะ ส่วนทางด้านขวามือที่เพื่อนๆเห็นนี่คือสนามกีฬา ตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคะ เมื่อคืนนี้เขาบอกว่าคนเยอะมาก รถนี่เข้าคิวกันเพียบเลยนะคะ รอซื้อของ เขาบอกว่ามีขาย popcorn ถั่วคั่ว แล้วก็มีโดนัทด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอย่างนะคะ เกดก็จำไม่ได้แล้ว Millville Carnival นี่ปกตินะคะ คนจะมาเที่ยวที่นี่ละแวกแถบนี้นี่คือที่นี่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะคะ คนมาเยอะทุกปีเลย Millville Carnival ถูกจัดขึ้นโดย Millville Community Fire Company ก็คือหน่วยดับเพลิงประจำชุมชนของเมือง Millville นะคะ ซึ่งหารายได้เข้าสู่หน่วยงานของตัวเอง เพราะว่าไม่ได้เงินสนับสนุนจากทางภาครัฐนะคะ พนักงานดับเพลิงทุกท่านนะคะ คือเจ้าหน้าที่ทุกท่านเป็นอาสาสมัครไม่มีเงินเดือนนะคะ ตรงนี้เป็นจุดรับของนะคะ เราก็มาต่อคิวเพื่อรอรับของนะคะ สามีโทรสั่งไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มารอรับแล้วก็รอจ่ายตังค์นะคะ
Popcorn in
ข้างในภายในตัวอาคารตรงนู้นนะคะ ที่เขาทำ popcorn ทำถั่วคั่วนะคะ ส่วนอาคารเล็กๆทางด้านฝั่งนี้นะคะ เป็นอาคารที่เขาไว้สำหรับขายพวกอาหารการกินต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่เขาเปิดงานตามปกตินะคะ ตอนนี้เขาก็มาถามชื่อนะคะ ว่าเราชื่ออะไร เดี๋ยวเขาก็จะได้จัดของให้เราถูกนะคะ
Wow, many of them, love. Oh, this is peanut, peanut, peanut ถั่วนะคะ ถั่วคั่ว อันนี้ popcorn นะคะ caramel popcorn. We have four bag of that and two bag of the peanut. So that is $28. Wow, it is expensive. 28 เหรียญนะคะทั้งหมดนี้
เสร็จแล้วเราก็กำลังจะกลับบ้านกัน แต่พอดีว่าเกดมองไปเห็นเขามีขายของอยู่ที่หน้าโบสถ์ โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ของคริสเตียนนะคะ แล้วก็คนที่เขามาขายของนี่เขาก็มาช่วยนะคะ ไม่ได้มีคนได้รับตังค์เป็นการอาสาสมัครนะคะ เพื่อหารายได้เข้าสู่โบสถ์
For the church. Oh my
ตรงนี้ก็เป็น drive thru เช่นกันนะคะ เขาไม่ให้เราจอดตรงไปนะคะ ตรงนี้เขาขายฮอทดอก Icecream ขายไอซ์ทีแล้วก็corn chowder นะคะ
What do you want? Ice cream or what?
Yeah, they not allow you to get down.
What do you want? Ice cream?
Ice cream, yeah.
What kind?
Kind I like. Kind I like.
What kind you like? Ice vanilla.
Yeah. Where is the ice cream?
Chocolate, what else you got?
Vanilla. You got a napkin in there?
Anything else? Anything else?
No.
Now we got our ice cream here. One vanilla and one chocolate.
2 pints ice cream.
Two ice creams? 2 pints, $10. Thank you.
Yeah.
$10 for two of these.
Yeah, that's bullshit.
So that is a lot of money.
Yeah. And it wasn't even froze.
Yeah, it doesn't look too good, but
Bunch of bullshit.
well, no, don't say that. I'll try. Try. See how it tastes. How is it?
All right.
Not very happy with that.
มาชิม Icecream นะคะ Icecream ของเกดวานิลลา ของ สาม
It's runny on the bottom.
ช็อกโกแลต
It's all runny.
Oh yeah. Oh yeah. อ๋อมันไม่แข็งนะคะ <laughs> ไม่ได้เป็น Icecream เลย ยังเป็นน้ำอยู่เลยข้างล่างอ่ะเป็นน้ำอยู่เลย เดี๋ยวให้ดู
นี่ Icecream เขายังเป็นน้ำอยู่เลยเนี่ย สามีไม่ happy นะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูอร่อยหรือเปล่านะ
ลองดูลองชิมดู รสชาติก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่ามันไม่แข็ง ไม่เหมือน Icecream อ่ะเป็นเหมือนกับมิลค์เชคอะไรประมาณนั้นนะคะ รสชาติโอเค แต่แกชอบทาน Icecream ที่เขาใส่วาฟเฟิลโคนนะคะอันนั้นจะอร่อยชอบมาก
อากาศเย็นๆ กิน Icecream วันนี้ คงจะตกทั้งวันเลยค่ะวันนี้นี่ก็เริ่มตกแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เรากำลังเดินทางกลับค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะเขาก็ไม่มีอะไรมากปกติแล้ว เราจะลงไปเดินเล่นได้นะคะ สำหรับคลิปนี้เก๋ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆให้เกดด้วยดีเสมอมานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อีกคำหนึ่ง